สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้มีสาส์นภายในร่วมกับพลีเอเดี้ยน ที่ผสานสอดคล้องกันนะคะ ชื่อว่าไทม์ไลน์แห่งแสงปี 2025 ค่ะ สวัสดีไทม์ไลน์ที่ 25 ที่รอคอยมานาน เปิดบทใหม่ในทุกมิติของชีวิตสำหรับผู้ที่พร้อมจะดำรงอยู่ในที่ตั้งของโลกแห่งแสง ซึ่งสอดคล้องกับ การสั่นสะเทือนและความถี่ของเรา ยินดีต้อนรับสู่โลกใหม่ โอกาสสำหรับการเติบโตและการขยายตัวของจิตสำนึก เราเข้าสู่จุดสูงสุด ของวงจรสุริยะ 25 ไทม์ไลน์ 25 นี่คือเส้นเวลาของความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด และการปรากฏตัวในโลกใหม่ รักมากมาย แสงสว่าง และความอุดมสมบูรณ์ รหัสแสงยังคงเข้ามาอย่างเข้มข้น เรายังคงอัปเกรดและพัฒนาไปอย่างง่ายดาย ยังคงดำเนินต่อไป ความสวยงามของศิลปะหลายมิติ สิ่งที่สามารถแสดงออกมาจากภายในขึ้นอยู่กับรหัสแสงและภาษาแสงที่เราได้รับทางจิตจากมิติแสง ความรักเดินทางผ่านอวกาศและเวลา ผ่านเมอร์คาบา ผ่านรหัสแสง พลังงานสั่นสะเทือนบนความถี่ที่สูงขึ้น เปลวไฟสุริยะ การเปิดเผยในไทม์ไลน์ที่สูงขึ้น เราจะได้รับพลังงานแห่งความรักและแสงสว่างจากหลายมิติ การรับรู้โดยไม่ต้องมีประสบการณ์ในการสร้าง การปลุกเสกที่ทรงพลัง ปรากฏการณ์การเดินทางอันมหัศจรรย์ของการขยายตัวและเติบโตทางจิตวิญญาณ ผ่านรหัสแสง เลขาคณิต อันศักดิ์สิทธิ์ หัวใจที่สูงขึ้น ปี 2025 ยุคแห่งการสร้างร่างกายแห่งแสง เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เราจะมองไปที่ท้องฟ้า เห็นแสงสว่างของเรา รับข้อความของเราทาง จิต ตัวตนที่สูงขึ้นของเรา ยานแม่ขนาดใหญ่ของเรา ชาวเพียเดียน สามารถมองเห็นทุกอย่างและทุกคนที่เราเฝ้าสังเกตมาเป็นเวลานาน เราสามารถเข้าใกล้มากขึ้น อาจถึงพื้นดินและเริ่มสื่อสารโดยตรง โครงการสำคัญของโลกใหม่ New Earth ส่วนหนึ่งของภารกิจของเรา สามารถแสดงออกมาได้ ปลุกเสกบนโลก เชื่อมโยงกับผู้ทำภารกิจที่ซ่อนตัวปลุกเสกจิตวิญญาณ เรามาที่นี่เพื่อเชื่อมโยง สื่อสาร และสร้างร่วมกันอย่างมีสติด้วยความรัก รักมากมายค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่จ้อน ขอบคุณน้องพรค่ะ